สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้พบเจอกันในวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับวันนี้ผมจะขออนุญาตทำการรีวิวถ่ายคลิป Toyota Vios นะครับตัวนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสาม นะฮะเป็นตัว S นะครับตัว S Ivory นะครับผมนะฮะตัวนี้จะได้ระบบเบรก เอ บี เอส จะได้ Airbag นะฮะ อ่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะคุณลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับสุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันเป็นรถยนต์ที่น่าใช้มากๆนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะฮะชื่นชอบ Toyota Vios คันนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับแล้วก็ท่านใดที่แบบว่าเน้นความประหยัดนะครับต้องยกให้เจ้า Vios ตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับตอบสนองให้กับ คนที่แบบว่า อยากจะใช้รถขนาดกระทัดรัดนะครับผมต้อง Vios คันนี้เลยนะครับโอเคครับเรามารับชมบรรยากาศการรีวิวรอบคันได้เลยนะครับ มากันเลยครับเรื่องราวของสีสันนะครับคุณลูกค้าสีสันผมให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีสวยนะครับสีไม่แตกไม่ร้าวนะครับคุณลูกค้านะฮะ ตัวนี้มาพร้อมเอกสารครบพร้อมโอนได้เลยนะครับพร้อมเปลี่ยนแปลง ให้คุณลูกค้าได้ครอบครองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับนะเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับคุณลูกค้านะฮะแล้วก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับผม ล้อแม็กสวยๆนะครับผมก็จะมีริ้วรอยบ้างนะฮะตามอายุการใช้งานนะครับ นะฮะคือติดมากับรถแบบนี้นะครับคุณลูกค้านะฮะ ยางสภาพดีนะครับคุณลูกค้ายางสภาพดีทั้งสี่เส้นนะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยครับผมคุณลูกค้าเรามารับชมบรรยากาศรอบคันกันเลยนะครับ สวยๆนะครับตัวนี้เป็น ระบบไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นกระจก อมองข้างนะครับก็สามารถที่จะปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับผม นะฮะนี่เลยนะครับ หยุดเบรกได้ดังใจนะครับหยุดรถได้ดังใจด้วยระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับตัวนี้จะมีความพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นตัว S แล้วนะครับคุณลูกค้าเป็นตัว S ตัว Ivory นะครับผมนะฮะ ภายในสวยนะครับคุณลูกค้านี่เลยครับ หลังคงหลังคาไม่มีซีดนะฮะตัวรถสีสันสวยงาม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้านี่เลยครับผม มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับผมนะฮะสวยงามนะครับ นี่เลยครับผม คุ้มค่าคุ้มราคากับราคาที่ผมจะลงขายอย่างแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะฮะ กับรถยนต์ที่พร้อมใช้งานคันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นรถยนต์ที่น่าใช้ด้วยนะครับ นี่เลยครับผมโอเค เรื่องราวของสีสันนะครับผมสรุปให้ก่อนที่จะเข้าไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แบบสบายๆเลยนะครับนะฮะ โอเคครับลำดับต่อไปนะครับเรามารับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ มากเลยครับนี่เลยครับผมภายใน จะมีเอกลักษณ์มีความแตกต่างจากตัวอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นตัว Ivory เนี่ยมันก็จะมีกำมะหยี่สลับกับหนังสลับกับพลาสติกขึ้นรูปนะครับ นะซึ่งบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของตัว S นะครับผมแล้วก็ลายของเบาะผ้ากำมะหยี่เนี่ยก็จะมีลายของของเขาโดยตรงเลยนะครับนี่เลยนะครับ เบาะสภาพดีนะครับคุณลูกค้า เบาะไม่มีฉีกขาดนะครับนะฮะ นี่เลยนะครับคอนโซลข้างหน้าครับสวยๆนะครับ นี่เลยเครื่องเสียงสามารถใช้งานได้นะครับเสียบ ยู เอส บี ก็ได้นะครับคุณลูกค้าชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับโอเครถเดิมๆนะคุณลูกค้ารถเดิมๆด้วยนะครับไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับ ไม่เคยชนหนักไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยโอเค ดูประตูหลังฝั่งซ้ายกันบ้างครับนี่เลยครับผม แผงประตูสวยๆนะครับคุณลูกค้าเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ ผมล้างอาชีพเสร็จใหม่ๆก็ขับมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับ นี่เลยนะครับเบาะหลังนะครับ เบาะหลังสวยๆนะครับ นี่เลยครับผม ภายในถือว่ากว้างขวางนะคุณลูกค้าครับ นั่งไม่อึดอัดนะครับ นี่เลยนะครับผม ราคาคุณลูกค้าสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ถูกจนเกินไปและก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ เพดานครับสวยงามสะอาดนะครับ และที่สำคัญนะครับคุณลูกค้ารถคันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะ นะฮะเครื่องช่วงล่างดีแน่นอนจบแน่นอนนะครับคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ มาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันต่อครับ มาเริ่มต้นกันด้วย ประตูหลังนะครับ ประตูหลังฝั่งขวานะครับนี่เลยครับผม สวยๆนะครับคุณลูกค้าภายในถือว่าโอเคเลยนะครับ ภายในก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับฟิล์มสามารถที่จะสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยนะครับ สวยนะครับภายในสวยเลยนะครับยกให้เลย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ โอเค มาชมประตูหน้าฝั่งคนขับกันต่อครับ นี่เลยครับคุณลูกค้า สวยๆเลยนะครับนี่เลยครับผม แผงประตูสวยงามทั้งสี่ประตูเลยนะครับ นี่เลยครับผม ตัวนี้ก็จะมี แอร์แบ็ก นะครับตรงพวงมาลัยคนขับนะครับ แอร์แบ็ก ก็คือ ถุงลมนิรภัยนั่นเองนะครับคุณลูกค้านะฮะ ตัวนี้เซ็นทรัลล็อคทำงานดีมากๆเลยนะครับพอเราสตาร์ทรถเนี่ย พอเราสตาร์ทรถเราเราเหยียบเบรกปุ๊บเราเอ่อเรา เลื่อนคันเกียร์เนี่ย ระบบเอ่อเซ็นทรัลล็อคของเขาเนี่ยจะล็อกกรึบเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเปิดหัวเปิดท้ายคุณลูกค้าได้ชมครับตามลำดับตามขั้นตอนนะครับ โอเคครับมาชม เอ่อ ด้านหลังกันต่อครับ นี่เลยครับผม อึ๊บ ด้านหลังสวยๆนะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยนะครับ โอเค ชมยางอะไหล่กันครับ มียางอะไหล่ให้ครบครันนะครับ ด้านหลังสวยๆนะครับ รถหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ข้างเดิมนะครับ รถไม่เคยชนหนักมาก่อนนะครับ คุณลูกค้า แน่นอนเลยคุณลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปนะครับ คุณลูกค้า จะได้เป็นรถบ้านแท้นะครับ รถบ้านแท้ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ และก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ แน่นอนเลยนะครับผมผมมีถ้าคุณลูกค้าซื้อรถจากผมเนี่ยผมมีรับประกันหลังการขายคุณลูกค้าหนึ่งเดือนเต็มนะครับ ผมรับประกัน เครื่องยนต์และก็เกียร์นะครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ นับจากวันที่คุณลูกค้ารับรถไปจากผมนะครับ แล้วก็ เรื่องของเอกสารการโอนนะครับ ผมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ โอนไม่ได้ผมคืนรถคืนตังค์นะครับ นะฮะซื้อเท่าไหร่ผมคืนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าผมเองก็มีการทดสอบแล้วนะครับ ก่อนที่จะซื้อมาจากเจ้าของเดิมนะครับ โอเคลำดับต่อไปนะครับ ผมจะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ เพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้รับชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องนะครับผมโอเคครับ อึ๊บ นี่เลยครับผม ฝากระโปรงสวยๆนะครับ รถไม่มีชนหนักมาก่อนแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะฮะ ดูที่มอกได้นะครับมอกแล้วก็แผ่นเพจนะครับคุณลูกค้านี่แหละครับปีศูนย์สามแท้ด้วยนะครับ มองเห็นไหมครับ เออ นี่นะครับปลายนิ้วชี้ของผมนะครับ ปีศูนย์สามแท้นะครับ นี่เลยนะครับ คานหน้าสวยๆนะครับคานหน้าเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับผมนะครับ นี่เลย โอเคเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ นะครับคุณลูกค้าสุดยอดแห่งความ ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับผมโอเค ลำดับต่อไปนะครับผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็เราจะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันนะครับ บอกได้เลยว่าเครื่องดีมากเครื่องเงียบมากนะครับคุณลูกค้า เดินไม่มีสะดุดนะครับ นะฮะ ตัวนี้มีความพิเศษมีความแตกต่างจาก Vios ทั่วไปนะครับเรือนไมล์นี่จะอยู่ลึกตรงนู้นเลยนะครับ นู่นเลยนะครับคุณลูกค้า นะโอเค เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับคุณลูกค้านะครับ เรือนไมล์อยู่ลึกมากคุณลูกค้านู่นเลยนะครับ แล้วเวลาที่เราวิ่งเนี่ยความเร็วมันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขนะครับความเร็วจะขึ้นเป็นตัวเลขแจ้งนะครับผม โอเค ตอนนี้เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับเครื่องยนต์บอกได้เลยว่าเงียบมากนะครับ เงียบมากๆเลยนะครับน่าใช้มากๆนะครับ Vios ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น Vios เจนแรกนะครับเป็นตัวแรกเลยนะครับโอเค นี่เลยนะครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับคุณลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องยนต์ได้นะครับ ที่ผมดึงขึ้นก็คือที่วัดน้ำมันเครื่องนะครับคุณลูกค้าดึงขึ้นก็เพื่อให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับ ถ้าผมดึงตัวนี้ขึ้นมาแล้วถ้ามีควันขึ้นมาก็แสดงว่าเครื่องเริ่มจะหลวมนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่มีไอนะครับไม่มีไอไม่มีควันพ่นขึ้นมานะครับนี่บ่งบอกถึงความ สมดุลของเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ดีมากๆนะครับคุณลูกค้าน่าใช้มากๆเลยบอกได้เลยว่าลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนโอเคผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิป Toyota Vios นะครับปี ศูนย์สาม นะครับตามสไตล์ของผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองครับ นะฮะ เอ่อเป็นเกียร์ออโต้นะฮะคุณลูกค้าเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับมี airbag หรือว่าถุงลมนิรภัย ฝั่งคนขับหนึ่งลูกนะครับตัวนี้ได้เป็นตัว S นะครับผมตัว S Ivory นะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นเองนะครับสุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีมากๆเลยนะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับ คุณลูกค้าสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับสามารถมาทดลองขับได้เลยนะครับมาได้ที่อำเภอเมืองนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับ แต่ถ้าหากคุณลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับ ผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะครับถึงหน้าบ้านหน้าเรือนเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับคุณลูกค้าผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าสามารถนั่งรออยู่ที่บ้านได้เลยนะครับโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาพูดคุยกันโทรเข้ามาบอกสถานที่นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะนำรถยนต์คันนี้ไปส่งให้คุณลูกค้านะครับหรือว่าจะมารับเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับหรือว่าจะ add LINE นะครับ add LINE นี่มีความพิเศษนะครับคุณลูกค้าสามารถ วิดีโอคอลดูรถสดๆได้ด้วยนะครับ add LINE เข้ามานะครับเพิ่มเพื่อนใส่เบอร์โทรได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์นะครับราคาคันนี้ผมจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงเลยนะฮะคุณลูกค้าราคาสามารถจับต้องได้นะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางรุ่นบางยี่ห้อด้วยซ้ำไปนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโทรก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับที่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า วันนี้ผมโบนะครับ พร้อมกับ Vios คันนี้นะครับผมขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ทุกท่านสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามารับชมคลิปนะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปวันนี้ไปก่อนแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ